หลวงตามหาชน หลวงตามหาชน
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้โดนพวกไอ้เจ๋งมันเล่นงานเอาซะแล้วเลยไอ้ยอด
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ คือ ผมทนไม่ได้จริงๆครับหลวงพ่อครับที่เห็นไอ้พวกนั้นน่ะรังแกคนอื่นนะครับ
แล้วหลวงตาเคยสอนแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าให้รู้จักอดทนอดกลั้น คราวหน้าคราวหลังอย่าใช้กำลังแก้ปัญหาแบบนี้อีกนะ
นั่นสิหลวงตาผมนี่เกือบซวยไปด้วยอะเด็อุ้ยถ้าเกิดหน้าตาข้าเสียโฉมจะทำยังไงเพราะตอนนี้ข้ากำลังบำรุงหน้าข้าอยู่ไอ้ยอด
บำรุงด้วยเหรอ
เออ
มึงเพิ่งคิดได้เหรออาคม
ทำไมเล่า
หนังหน้าแกเนี่ยนะถ้าตัดเสร็จปั๊บเอามาทำรองเท้าแตะ
อ๋อ หลวงพ่อครับ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรกันเหรอ
ก็อย่างนี้ครับพวกเสียโชคเนี่ยเป็นใครขอรับ
เขาเป็นใครครับหลวงพ่อปกติตอนที่ยอดอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินนะครับเสียทรงเสียโชคอะไรนะไม่รู้จักเลยครับ
เสียโชคเนี่ยเขาย้ายเข้ามาตอนที่เองออกไปนั่นแหละ เขาเป็นคนดีมีฐานะดีแล้วก็เป็นคนที่ชาวบ้านเนี่ยรักนับถือ แต่พวกลูกน้องเขาพวกไอ้จอดไอ้เจ๋งนี่ไม่ไหวเลยนะต่างกันราวนรกตะวันทีเดียว ไอ้นี่นะ มันเป็นนักเลงหัวไม้ปล่อยเงินกู้ข่มเหงรังแกเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดด้วย
มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว ไอ้เจก
หลวงตา หลับไปแล้ว
หลวงพ่อ
เมื่อกี้ถึงไหนนะ
ผมว่าช่างมันเถอะครับเอาจริงๆหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกโยม มันก็เป็นโรควูบหลับเป็นโรคประจำตัว เป็นหายหาย
โอ้โห หลวงตาครับไปวัดอื่นนะครับ เฮ้ย
เอา
ยังไงกันเนี่ย
น่าจะเข้าชัก
แล้วโต้บริจาคไม่หาย
อาคม เดี๋ยวเราแยกกันซื้อของดีกว่าอาคมอยากได้อะไรก็ไปซื้อเลยนะแล้วก็กลับมาเจอที่นี่
นี่ไอยอด
ฮะ
หลวงตาสั่งไว้เลยนะ กำชับข้าด้วยบอกให้บอกเองอะอย่าไปมีเรื่องมีราวกับใครเข้าใจไหม
ก็ได้ยินอยู่นะไม่ต้องเตือนฉันหรอก
อ้าวเฮ้ย ไอหมาสองตัวหลบทางหน่อยคนจะเดินเว้ย
มึงว่าใครเป็นหมาไอ้เจ๋ง
ท่าทางมันจะว่าพวกเรา
นี่ ก็ว่าเองสองตัวไง
มึงนี่ยังเหมือนเดิม
เย็นไว้ยอดเย็นไว้
ไอ้จอด มีหมาฟันเหยินด้วยเว้ย
เย็นไว้ยอด
โอ้โหนี่พี่เจ๋ง ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ทำไม
ดูผมดิเบาบางโอ้ยอย่างกับหมาขี้เลื้อนอะ
เย็นไว้ยอดแต่
เย็นไว้สิ หลวงตาบอกไว้ให้ห้ามมีเรื่องกับใครไงเย็นไว้อาคมไปข้าไม่อยากติดคุกหรอกไป กลับเว้ย
ไอ้ป๊อต จะไปไหนวะไอ้พวกขี้แพ้
กูไม่ไหวแล้ว มึงพูดมาเลยมึงจะเอาอยัางไงเจ๋ง
ต่อยกูทำไมกูไม่ได้พูด
มึงกล้าต่อยน้องเหรอ
ใช่เจ๋งมาทำผมเจ๋ง
นี่มึงโดนต่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแล้วทำไมมึงไม่หลบฮะ
โอ้โหทั้งครึ่งทั้งร่องเลย
เฮ้ย
มึงเอาไง
ยังไงก็ได้
เออ
ได้หมด ที่ไหนก็ได้ คนอย่างกู
แล้วแต่นะ
อือหือ
อย่าหลบหน้ากูสิ
ผมเองเนี่ยก็เป็นห่วงพวกชาวบ้านกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
หลวงพ่อ
เกรงว่าจะถูกพวกไอ้เจ๋งเนี่ยมันมอมเมาแล้วก็ตกเป็นทาสของพวกมัน
หลวงพ่อ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเหรอ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับหลวงพ่อผมว่าหลวงพ่อพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยววันหลังค่อยคุยก็ได้
เวลาของผมเนี่ยมันเหลือน้อยแล้ว อาการที่ผมเป็นเนี่ยมันก็มากขึ้นทุกวันทุกวัน เห็นที่จะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ
ก็ดีครับจะได้หายเร็วๆ
หลวงตามาที่นี่ก็ดีแล้วนะ ผมอยากจะรบกวนหลวงตาเนี่ยช่วยมาจำวัดที่นี่สักระยะหนึ่ง ในระหว่างที่ผมต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หลวงตาพอจะรับปากผมได้ไหมล่ะ
อ้าวแล้วก็พระสงฆ์ แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดองค์อื่นๆไปไหนหมดล่ะครับ
ไม่มีแล้วหลวงตาวัดเนี่ยมีผมรูปเดียว
ท่านเจ้าอาวาสครับท่านเจ้าอาวาสครับ
ว่าไงเลยเฮียเตย
ไอ้เจ๋งครับไอ้เจ๋งมันมีเรื่องที่ตลาดอีกแล้วล่ะครับ เห็นว่ามีเรื่องกับคนชื่อยอดนะครับ
ยอดมีเรื่อง